สวัสดีค่ะยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกกลางโรงเรียนบ้านโคกกลางของเรานะคะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลบุรีเขต2ตั้งอยู่เลขที่5ทับ1หมู่4ตำบลดงดินแดงอำเภอหนองม่วง,งจังหวัดลบุรีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา2567มีจำนวนทั้งหมด 46คนโดยมีนางวาสนาเอี่ยมจรัสเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลางและมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน6ท่านค่ะด้านที่1ด้านโรงเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความน่าดูน่าอยู่น่าเรียนจัดแยกห้องเรียนและอาคารต่างๆอย่างเป็นระบบและสะอาด ปลอดภัยสภาพแวดล้อมร่มรื่นมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมแต่ละปีการศึกษาโรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรมมีการประเมินและสรุปโครงการเพื่อนำมาพัฒนางานอย่างต่อเนื่องมีการมอบหมายหน้าที่ให้ครูประจำชั้นค้นหาปัญหาหาเหตุกำหนดพิติกรรมเชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์โดยผ่านโครงงานคุณธรรมต่างๆด้านที่ 2. ด้านผู้บริหารผู้บริหารของโรงเรียนบ้านโคกกลางเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ และรอบความคิดของโรงเรียนให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมมีการบริหารงานที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนโครงการโดยกำหนดนโยบายแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียนมีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงานและนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมออีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาวาจาสุภาพประพฤตินตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนและครองงานเข้าร่วมกิจกรรมคุณธรรมกับชุมชนมีวิถีชีวิตพอเพียงเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคมด้านที่3ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านโคกกลางมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมมีการเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับคุณธรรมและนำมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนครูมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมโดยบูรณาการในทุกรายวิชาพร้อมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดหาสื่อการสอนพร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกคนเป็นผู้มีความรู้มีความสามัคีมีวินยัยใจอาสามีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยผ่านโครงงานคุณธรรมมีการรายงานผลการจัดทำกิจกรรมเสนอต่อผู้บริหารเป็นระยะระยะ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนในชุมชนโดยประชาสัมพันธ์ในเพจ Facebook ของโรงเรียนและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนพร้อมทั้งได้รับการยอมรับได้รับรางวัลยกย่องจากองค์กรต่างๆด้านที่ 4. ด้านนักเรียนนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และ รอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปความรู้โครงงานคุณธรรมสามารถนำความรู้จากการทำโครงงานปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันพัฒนาตนเองและพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวกให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการรักษาความสะอาดของห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนรู้จักการรักษาสมบัติสาธารณะเห็นคุณค่าของสิ่งของมีระเบียบวินัยรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองเป็นผู้มีมาระยาะทดียิ้มไหว้ทักทายพูดจาสุภาพ โรงเรียนบ้านโคกกลางมีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนให้เป็นคนดีของสังคมมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินยัยรู้จักหน้าที่ของตนเองมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป